ศรีสุวรรณ จรรยานักร้องชื่อดัง
หายไปนานเลยนะ
ครับ
หลังจากที่ถูกตำรวจบกปปปนำกำลังไปจับกุมที่บ้านพักย่านปทุมธานีค่ะคราวนี้คัมแบ็กกลับมาแล้วนะคะมาเนี่ยพาชาวบ้านไปเลยนะไปร้องคุณผู้ชมคะทางเขตจตุจักรรวมถึงผู้ว่ากทมด้วย
ครับ อืม
บอกว่าคุณเนี่ยไปตัดต้นไม้ซึ่งเป็นต้นไม้เก่าแก่ทำลายพื้นที่สีเขียวของกรุงเทพมหานครแบบนี้ชาวบ้านได้รับความเดือดร้อนซึ่งมันขัดกับนโยบายของท่านผู้ว่าหรือเปล่าลงสนามข่าวนี้กับคุณอภิเอก บัลลังก์โพกันค่ะ
ครับ
หายหน้าหายตาไปนานหลังพี่ศรีสุวรรณ จรรยาถูกตำรวจดำเนินคดีเรื่องการเรียกรับผลประโยชน์ ยังคิดอยู่ว่าจะถอดใจเลิกทำงานนี้ไปแล้วแต่เมื่อวานที่ปรากฏภาพพาชาวบ้านในซอยงามวงวาน ห้าสิบเก้า ไปยื่นเรื่องฟ้องร้องผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร ผู้อำนวยการเขตจตุจักรอธิบดีกรมธนารักษ์และผู้อำนวยการสถาบันพัฒนาองค์กรชุมชนฐานใช้อำนาจโดยมิชอบและละเลยต่อหน้าที่กับศาลปกครองถึงได้รู้ว่าจริงๆแล้วยังไม่วางมือผมเลยขอตามไปดูหน่อยว่าที่มาที่ไปเรื่องนี้มันเป็นยังไงกันแน่ ครับถนนที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับเดิมทีเป็นพื้นที่สีเขียวซึ่งมีต้นไม้อายุเก่าแก่ครับเกือบร้อยปีร้อยกว่าปีอยู่แต่ตอนนี้ถูกตัดหมดเพื่อมาสร้างถนนอันใหม่แทนที่ถนนอันเก่าข้างๆนี้ซึ่งในอนาคตจะมีการก่อสร้างบ้านมั่นคงนะครับเลยส่งผลให้ชาวบ้านในพื้นที่ได้รับผลกระทบอากาศร้อนขึ้นเยอะครับเพราะพื้นที่สีเขียวดังกล่าวได้หายไปงานนี้พี่ศรีสุวรรณจึงต้อง คัมแบ็กมาช่วยชาวบ้านครับ ทีมข่าวลงพื้นที่ไปนั่งกินข้าวคุยกับชาวบ้านพบว่าพื้นที่พิพาทเป็นของกรมธนารักษ์ถนนที่เพิ่งสร้างใหม่นี้เดิมทีมีต้นไม้ใหญ่อายุเก่าแก่ห้าสิบต้นแต่ทั้งหมดก็ถูกตัดโค่นบางส่วนทางกรุงเทพมหานครได้ล้อมนำไปปลูกใหม่แต่ก็ตายหมดผลกระทบที่ตามมาคืออากาศร้อนเพราะไม่มีร่มเงาต้นไม้ แถมทำอะไรก็ไม่สำรวจไม่ถามชาวบ้านสักคำ ลองฝนตกหนักลงมาไม่แคล้วน้ำท่วมบ้านแน่ๆ
ต้นไม้เนี่ยมันหายไปเยอะมันร้อนร้อนมาก จามจุรีห้าสิบกว่าปีมะม่วงที่บ้านนี่ห้าสิบกว่าปี ซะส่วนใหญ่แล้วก็มีต้นโพต้นโพนั้นก็ยี่สิบปี แล้วก็ต้นโพหน้าปากซอยกับต้นไทรหน้าปากซอยก็ประมาณเจ็ดสิบปี ไปหมดค่ะไปหมดแล้ว ก็เสียดายนะเสียดายนะแต่เราก็ไม่รู้จะเราจะไปขัดขวางเขายังไง
ผลกระทบของต้นไม้ที่ถูกตัดหมดซอยเนี่ยกทมไม่เคยให้คำตอบเราเลยว่าทำไมถึงทำทั้งๆที่ สาทรตัดต้นไม้หนึ่งต้นผู้ว่าเต้นเป็นเจ้าเข้า ตรงนี้ต้นไม้ใหญ่ห้าคนโอบเราทำคอนเทนต์ไปถ่ายรูปไว้อะไร คนที่อยู่ที่นี่ อายุแปดสิบปีเห็นต้นไม้ต้นนี้มา
พี่ศรีสุวรรณบอกว่าแม้ตนเองยังมีคดีที่ต้องต่อสู้ แต่เห็นชาวบ้านไม่ได้รับความเป็นธรรม ก็ต้องคัมแบ็กกลับมาช่วย
แล้วผมจะทำอย่างนี้ตลอดไปแม้ว่าคดีความจะสู้กันอีกกี่ ปีก็ไม่รู้นะว่าสู้กันจนถึงศาลฎีกาแต่ว่าการช่วยเหลือประชาชนต้องช่วยต่อไปเพราะว่า เราเรียนกฎหมายมานะเรียนปริญญามาตั้งห้าหกใบแล้วต้องมาช่วยประชาชนนะไม่เอาไปใช้เพื่อสร้างผลประโยชน์กับตัวเอง
ธีรพลเพชรช่วยถ่ายภาพ อภิเอกบัลลังก์โพ ทีมข่าวสนามข่าวเจ็ดสี รายงาน
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ